สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่น้องทุกคนค่ะ
ค่ะ วันนี้เราสองคนแม่ลูกเข้าครัวอีกแล้วค่ะ พามาเฮ็ดเมนูเพื่อสุขภาพเนาะค่ะเนาะนั่นก็คือปลาลุยสวนสมุนไพรค่ะพี่น้อง มาเบิ่งบัดนี้ว่ามีวัตถุดิบอย่างแน่ค่ะมาค่ะ จ้าตอนนี้เราก็มาเบิ่งวัตถุดิบกันเลยเนาะค่ะเนาะนี่อยู่ตรงหน้าแล้วค่ะมามา ถั่วลิสงทอดนะจ๊ะนี่ น้ำปลานะคะ
น้ำปลา
น้ำมะนาว
น้ำมะนาว
พริกเผาค่ะ
พริกเผาค่ะ
น้ำตาลปี๊บเนาะค่ะแม่มะนาวใส่น้ำตาลบักพร้าวค่ะ
ผักค่ะผัก
ผู้ใดสิใส่แบบน้ำตาลทรายก็ได้เนาะค่ะนะ
น้ำปลาทราย
อันนี้ก็พริกทอดค่ะ
พริกทอดค่ะ
อันนี้ใบมะกรูดทอดนะคะ
อันนี้มะกรูดทอดค่ะ
ค่ะ ตะไคร้หั่นค่ะ
ตะไคร้
พริกเนาะค่ะพริกสดเขียวแดง
พริกสด
ใบสะระแหน่จ้ะ
ใบสะระแหน่
อันนี้แครอทแม่มะนาวเฮ็ดใส่แบบสีสันซื่อเนาะค่ะเนาะ อันนี้กระเทียมหั่นเตาค่ะ แล้วก็ หอมแดงหั่นเตา
หั่นเตา
อันนี้ขิงแก่เนาะค่ะก็หั่นเตา
เตา
อันนี้มะนาวก็หั่นเตาค่ะ
อันนี้มะนาว
อันนี้ผักชีฝรั่งเนาะค่ะเนาะหรือใบเลื่อยบ้านเฮาล่ะค่ะ อันนี้มะม่วงเปรี้ยวค่ะนะคะมะนาวก็หั่น
อันนี้ปลาคง
บอกม่วงค่ะลูก และที่ขาดบ่ได้ที่เฮาเมนูก็คือปลาค่ะ
ปลาค่ะ
อันนี้ปลาแม่มะนาวแบบเฮ็ดความสะอาดแล้วก็ทาเกลือเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ปลานี่ผู้ใดใส่ปลาหยังก็ได้เนาะค่ะแล้วแต่มีแบบว่ามื้อนี้แม่มะนาวเอาปลาสดเนาะค่ะแบบว่า
แม่โอ
ปลาทับทิมปลาช่อนปลาอัน ปลานิ้นก็มีเนาะค่ะ แต่มันแบบแช่แข็งอ่ะ มื้อนี้แม่มะนาวเลยเอาปลาสดเนาะค่ะเนาะ
ปลาสด
จ้า ตอนนี้เขาก็ ตั้งน้ำมันให้ร้อนเนาะค่ะเนาะนี่แม่มะนาวก็ตั้งแล้วเดี๋ยวเขาทอดกันเลยเนาะค่ะเนาะมา แบบตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วก็เอาปลาที่เขาเตรียมไว้นะคะ ลงไปเลยระวังเด้อค่ะน้ำมันเนี่ย จ้าตอนนี้ก็เขาก็ ทอดได้เหลืองกรอบแล้วเนาะค่ะก็เอาผักสะเด็ดน้ำมันได้เลยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ
Der gebraten. Da pü, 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 pü.
จ้าต่อไปนะคะ พักน้ำมันไว้เขาก็มาเฮ็ดน้ำยำกันเลยค่ะ น้ำยำเนาะค่ะเนาะ น้ำแล้วก็สิใส่น้ำตาลปี๊บเข้าไปนะคะนี่ อันผู้ใดมักรสใดก็ตามใจฉันเลยเนาะค่ะเนาะมันบ่มีสูตรตายตัวค่ะ น้ำปลา น้ำมะนาวค่ะ น้ำพริกเผานี่ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ก็ได้เด้อค่ะ เนาะค่ะเนาะแล้วก็ เดี๋ยวให้มะนาวคุ้นอันนี้ให้มันเข้ากันก่อนค่ะ อันน้ำตาลกับน้ำพริกเผาเนาะค่ะเนาะ แบบมันสิได้บ่เป็นก้อนค่ะ มะนาวบักนาวนี่อย่าเฝ้าใส่หลายเด้อค่ะเพราะว่าเขาใส่มะนาวอันเสร็จแล้วแม่มะนาวก็สิเอาใส่มะนาวอันเป็นชิ้นพร้อมมะนาวที่เป็นชิ้นนี่ก็ใส่แบบว่า ทั้งเปลือกด้วยเนาะค่ะเนาะแต่บัดที่นี่ มะนาวนี่เขาเอาแบบปลอดสารด้วยจ้ะเพราะเขากินเปลือกน้ำเนาะนี่บัดที่นี่คนเสร็จแม่มะนาวก็สิเอาใส่เลยค่ะนี่ อันเครื่องปรุงทุกอย่างก็คือสิใส่ไปเบิดเลยค่ะ เนาะค่ะเนาะนี่โอ้ พริกแม่มะนาวก็สิใส่น้อยหนึ่งก่อน โอ้มีผู้ซอยไหมคะ คุณนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว นะคะแม่มะนาวจะใส่ไปเลยนี่ เนาะ ใส่ไปเบิดเลยเดี๋ยวพริกค่อยโรยที่หลังค่ะ กะสิ นี่แหละค่ะ ผู้ซอยก็อยากซอยอยากซอยค่ะ
อืม เผ็ดไหม
เนาะคนคนเสร็จแล้วกะเอามาตักราดตัวปลาเขาที่เขาเตรียมไว้เลยเนาะค่ะ
Mama.
เดี๋ยวค่ะลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
Auch schön machen.
โอ้เชฟหน่อยก็อยากซอยค่ะพี่น้องเอ้ย อ่ะตักเลยค่ะลูกเออ ตักลงเลยค่ะ นี่ เราใส่สิคะยังไง เออ ล้างช้าๆค่ะลูกช้าๆมาช่วยดีกว่า นี่เราก็ ลาดไปในตู้เลยเนาะค่ะนี่ จ้ะตอนนี้ก็เสร็จแล้วเนาะค่ะก็เอาพริกโรยผู้ใดบ่มักอะ บ่ต้องใส่ก็ได้เด้อค่ะเด้อนี่มานะก็โรยไปเลยค่ะ โอเคค่ะ
แม่โอ๊ย เอาหันชู
จานนี้เนาะค่ะ
ตานี่เนาะ
หน้าตาปลาลุยสวนสมุนไพรของเฮามื้อนี้ค่ะ เป็นไงคะพี่น้อง
มา fertig.
เป็นแบบอันว่าแม่นว่าแต่เพื่อสุขภาพด้วยค่ะ เป็นแบบว่าแกล้ม เมนูแกล้มได้อย่างดีเด้อค่ะนี่ นะคะนะ ค่ะมื้อนี้เนาะค่ะ คลิปนี้กะนะคะ เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ เบิ่งแล้วชมแล้วก็อย่าลืม
กดติดตาม
กดไลค์กดแชร์ให้แม่มะนาวกับมะนาวเด้อค่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดแม่มะนาวก็ขอโทษขออภัยทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะนั่นแหละค่ะ โอเคค่ะ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ พ้อกันมื้อหลังสวัสดีค่ะก่อนค่ะมะนาว
สวัสดีค่ะ
พูดนู่นค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
พ้อกันคลิปหน้าค่ะ
ค่ะ